สวัสดีทุกคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
อ่าเราสาร
วันนี้ผมจะมาพาคุณคุณเพื่อนผมนะครับ ไป ไปหาตุ๊กตาโง่ๆนะฮะ
เอ้ยมึงพูดเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดอย่างนี้มันมันแบบมันดูขัดกูไอ้เหี้ยเออมึงพูดปกติไอ้สัสกูขอละกูไหว้ละ
มันมันไม่ได้ขับเลยกูกูกูจะพูดปั่นเฉยๆพูดปั่นมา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 ไปไปเฮียเนี่ยตุ๊กตาพวกนี้เฮีย เนี่ยเนี่ยตุ๊กตาพวกนี้ตุ๊กตาพวกนี้
นี่กูมีแล้วหนึ่งอ่ะ
เออไว้หนึ่ง โอเค ก็กูจะกูจะไปคลิปต่อได้ไหมเนี่ยเฮียค้างขนาดนี้
เออสงสารเลยเหี้ย เฮ้ยได้อยู่แล้วไอ้คอมมึงแรงจัด แรมแปดสิบหกพิเศษ
นี่มามามาด้วยเรือแห่งอนาคตมามีคำหยาบมาเต็มก็ไม่เป็นไรครับ
เป็นอะไรจริง
ช่างแม่งก็พูดคำหยาบไปเพราะว่านี่คือ
ติดเหลือง
คลิปที่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมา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 
ติดเหลือง
เราไปเราไปเราไป
อ่า
อืมไอสัตว์
โอ้โหไม่หมุนให้กูด้วย
ไม่ไม่กูจะให้มันหมุนออกไงเดินถอยออกมาเดินถอยออกมา
อ่าถอยละถอยละ
ไม่ใช่ถอยตรงนั้นถอยเดินมาตรงข้างหน้ากู
อ่าถอยถอยถอยอ่าครับพี่ครับครับขอโทษพี่ขอโทษครับ
โอเคครับโอเคครับไม่เป็นไรนะครับ
โอโอเคครับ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 ไปแล้วครับไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมมีระบบมานำเสนอครับ นี่ประตูปิด
ยังไงครับยังไง
ประตูเปิด
เฮ้ย
เปิด
ไหน
เป็นไงโคตรเท่
ว้าว
วันนี้ที่พวกเรามาก็คือเรามาจากเรื่อง
พี่ชาย
Demon Slayer นะฮะ นะฮะพ่อของเนี่ย
สียาว
Demon Slayer นะ อันนี้
ได้จะแท็กมาไปไหน
หืม เออว่ะ
จะแท็ก โอ้โห ไอ้มอกมึงชิบหายแล้ว
ไป กลับไป กลับ มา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 เอา jetpack ก่อน ปิดประตู
ไปตามหาวันพีชกันเถอะ
ตามหาวันพีซอ่ะ
วันพีช
เลดเกโดอยู่เมโว
ว่า อย่าไปก่อนใจเย็น
ซูซูเม
มึงเพลงผสมไม่ได้นะเว้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
บินสูงบินสูง
อุ้ย
บินสูงเป็นที่ปลอดภัย บินสูงไปอุ้ยปลอดภัยตรงไหนวะเนี่ย
เออเออ
ปลอดภัยตรงไหนวะ อุ้ยเต็ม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 
เอาเจ๊แท็กหายแล้วอ่ะเอาเจ๊แท็กหายไปแล้วเอาเจ๊แท็กหายไปแล้ว
อ้าวลูกอมหายไปแล้วอ้าว เฮ้ยไม่นะแล้วจะขึ้นไปยังไงเนี่ย
แล้วกูจะขึ้นไงอ่ะ
เนี่ยมันต้องขึ้นมาหมุนเนี่ย
เอ้ยหรือ เอ้ยมึงก็หมุนให้กูดิ ได้ปะ
มันต้องเป็นคนกดเองเลย
จบละไม่นะ ไม่นะ
ทีหลังเราทีหลังเราจะกินลูกอมมาก่อนไหม นี่มาแล้ว
โมไปเรื่อยนี่หว่าโมไปเรื่อย
อุ้ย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 เอ้าไอสัตว์เอาอีกแล้วโอ้ยเมื่อไหร่จะถึงได้เนี่ยโอ้ยมันแหลกมาก
เอออ้าว โอ้
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ เออ เกิดอะไรขึ้นวะ
กูตายอีกแล้วเมื่อไหร่จะได้วะเนี่ยไอสัตว์
เอ้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นวะ
หืม มันไปชนเสาเนี่ยไปชนหินหินงอกหินย้อย
มันเกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อ เออไม่แน่นะเว้ยเรือตายเหี่ยวเรือตายเหี่ยวจะช่วยได้นะเว้ยเรือตายเรือตายเรือตายเหี่ยวอ่ะ
ชอบเปลี่ยนแล้ว ตายเหี่ยวเลยอ่ะ ก็ตรงตรงตรงน้ำตกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊ไข่หายนะอ่าอ่าเจ๊ไข่หาย
นั่นแหละมันชอบหาย
ไอ้คน เพราะมึงชนแล้วเปล่า
มันไม่ได้หายหรอกมันชน
เออทำไงอ่ะ
เนาะเราก็แค่สสมอสมอเรือเกี่ยว
ถ้าเกิดสมอถ้าเกิดสมอโดนยิงก่อนอ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงมันยิงไม่ถึง
โดนยิงระเบิดไปเลย
<laughs> มันยิงไม่ถึงหรอก
ระระเบิดไปเลยอ่ะระเบิดไปเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนด่านนะเว้ย
ดูดิสมองจะสมองจะถึงก่อนหรือหรือเรือจะระเบิดก่อน
เฮ้ยไม่นะอย่าบอกน้ำเปลี่ยนเรืออย่าเปลี่ยนอย่าบอกน้ำเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
ระเบิดถ้าเรือเรือ เฮ้ย เปลี่ยนดิเปลี่ยน
เฮ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนโอ้ ยอด
ปีเตอร์
กินลูกอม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 
อ้าวล้อหาย
กินลูกอมกินลูกอม กินลูกอม
ผมอ่ะอ่ะกินละ
กินยัง
กินแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
อ่าโดดมัน นี่รอรอให้สีเหลืองๆอ่ะที่เป็นเหลืองๆมันวิ่งอยู่
อ่ะกด
ถ้ามันมาถึงจุดจุดสีสี
ไหนวะ
อะไรเนี่ยถ้ามันมาถึงตรงนี้ปุ๊บมึงรีบกดปุ่ม ถ้ามันวนมาถึงตรงสีแดงๆตรงกลางสีแดงๆเออ
ยังไงอ่ะ ไอ้ตรงนี้เหรอ อ๋อ
มึงต้องรีบกดปุ่ม
อ้าวไม่ทัน
<laughs>
เอ๊ะเราเราเราอะไรวะทำไมมันยากจังเลย
ตั้งแบบประมาณสองบล็อกข้างหน้า กดเลยเอาเฮียไม่ทัน
สองบล็อกเชี่ยอะไรหนึ่งบล็อกไอเวน
นี่นี่นี่ อ่ะบล็อกบล็อกหนึ่งก็ได้บล็อกหนึ่ง
เห็นป่ะ
เออได้ได้ลูกได้ลูกได้ได้มาแล้วใช่ไหม
โอ้ แล้วทำไงต่อ
แล้วอีกตัวนึงได้มาจากไหนอ่ะ เออแล้วได้มาจากไหนอีกตัวหนึ่ง กูจำไม่ได้
เออนั่นดิ เอา
<laughs> กูจำอีกตัวนึงมันได้มาจากไหนไม่รู้อะดูแป๊บว่ามัน
ไม่มันยิงเลเซอร์อ่ะ
โอ้รู้แล้วได้มาจากไหนโอเคโอเคโอเค จำได้แล้วจำได้แล้ว ได้มาจากป่าหิ่งห้อยเราเล่นไม่ใช่หรอก
แล้ว
นะ
แล้วแล้วตาสั้นฟลาเวอร์อ่ะ
ไม่ใช่ป่าหิ่งห้อยหรอกกูพูดเล่น Thousand Flower ไม่ใช่ Thousand Summer
เออไม่ใช่ ไม่ใช่ทาซันเออนี่มันคือฟลาเวอร์
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นไม่จำเป็นก็แค่เรือ
ลิกติก ต่อครับพี่ ยังไงต่อครับพี่
รอแป๊บนึงครับพี่ ครับน้องนี่ไม่ใช่ครับพี่
โอ้โหเหี้ยเฮ้ยโอเคมึง
ไหนว่าปืนใหญ่กูอยู่ไหนวะ นี่ปืนใหญ่
ปืนใหญ่นิวอาร์มสตองว่ะ
นี่เนโอเจ็ตนำสตอง ตึ๊บ
อ้าว อ้าว
บ๊ายบาย ไหนกดให้เลยเรือกู
เฮ้ย แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ
เรือกู เฮ้ยเท่ดีนะเว้ย
แค่นี้เหรอ เอาไปยังไง
รอก่อนดิเฮ้ยมันไปไม่ได้มันโดดไม่ไปอ่ะ
<laughs> กูจะไปเพิ่มสิ่งนี้เข้ามาไงมันช่วยมึงเองอ้าว
โอ
<laughs> ติด้สุดแล้ว
ยไม่นะเรือกูใช่ต้องไปต้องไปป่า
มันใช่การเด่น
Little Garden
ก็ใกล้เองใกล้เองไป
ไม่ใช่ไม่ใช่กูพูดเล่น มันมีด่านหนึ่งอะด่านที่แบบ เป็นบ้านของคนป่า
มันไม่เหี้ยมันไม่เหี้ย แคนนอน เร็วเร็วเร็ว เซฟแคนนอน แคนนอนแล้วก็ ไม่ได้ตามหรอก เออเน้น เออไม่ได้แคนนอนกูก็หวั่นใจดีวะ ไม่ได้ไม่ได้แฮกกูค้นหาเฉย อ๋อ จะนั่งทำไม
เออเออมึงนั่งก็ได้มึงนั่งก็ได้มึงมีมึงมีบล็อกกาวไหมบล็อกกาว
เออ โอเคโอเค อยากยิงอ่ะ ปิ้ว
อย่ายิงเดี๋ยวปืนใหญ่ร่วงนั่นไงสัตว์เอ้ย เคยยังไม่ร่วงดีละ ไปเลยเอ้า
ฮะ
โอ
เฮ้ยเหมือ้นไก่จังเลย
ย ทำไมกูแม่งไปไม่ได้สักทีวะ เอ้ยได้แล้วมาแล้วนี่ไง
โอ้
เรือไปได้แล้ว
เดี๋ยวฮัลโหลฟิสิกส์
เอ้า พุ่งไม่ไป
ไอ้เหี้ยเซอร์ไอแซคนิวตันเซอร์ไอแซคนิวตันไม่ถูกใจสิ่งนี้
แม่งหนักเกินอ่ะ กูว่าชาตินี้กูว่าน่าจะไม่ถึง
ใช่ เพิ่งรู้เหรอ
เอ้ยเราต้องไปดูก่อนว่ามันมีด่านนั้นอยู่หรือเปล่า
เอ้า เอ้าเอ้า เอ้า ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
โอ้ยทำไรเออนั่นแหละตั้งไว้แล้วตั้งไว้แล้ว
เออเห็นปะเนี่ยโอ้โห ต่ำไอคิว ไม่ก็จะได้ต้องกูจะได้ห้อยไปไงกูจะได้ไม่ต้องหนักตัวหนักด้วย
นั่งเหอะนั่งเหอะมันจะหนักกว่าเดิม
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมันไปเชื่อกับอะไรเฮ้ยมันไปเชื่อกับอะไร
เอ้า อะไร
เห็นไหมแล้วหน้าไอ้กาวอ่ะ
อ๋อบล็อกกาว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 
อ่าอ่าอ่าบัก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 เอากูบัก เอาเอาบักฮะ
jetpack ติดไง
ฮะ
Caps Lock ดิ Caps Lock เอาไอ้สบอย Caps Lock
อ่ะก็แต่แคปล็อกคุยไง
ไปลบลบสมอเรือออกไป
สมอเรือเหรอ
กูมีสมอที่ดีกว่านั้น นี่สมอทอง
อ้าววะ
สมอทอง อย่ายิงนะเว้ย <laughs> กูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลย
ทำไมวะทำไมห้ามยิงอ่ะ
ไม่ต้องยิงเล่นหรอกดีสุดแล้ว
อ้าวสมองหายไปแล้ว
ไปเลยเอเลนเอ้าเอ้า
อ้าว
ใครให้มึงดึงกูบอกแล้วอย่ายิงเล่นไอ้สัส โหแล้วกูก็ขยับไม่ได้
อ่าไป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 
ไปเลย แล้วมีจรวดอันเดียวด้วยช่างมันเถอะ สนใจเคลียร์ wave ไหม
เวฟคืออะไรวะ อ้าวเฮ้ย
แล้วนึงกูกดปืนใหญ่ไม่ได้นี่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 
ยังไงอะ
ยิงแม่งเลย เอ้าเหี้ย โอ้ยเกือบแล้วกูเว้ย นี่ลงมาโดยสวัสดิภาพมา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 
อย่าบอกนะ
ใช่แล้วสิ่งที่เจ้าคิดนั่นแหละ
เหี้ยอะไรเนี่ ย
แต่ว่าถ้ามึง เข้าไปเก็บกล่องทันอ่ะมันจะมีนี่เว้ย มันจะได้อาวุธทั้งทั้งหมดนี่มาเลย ทั้งดาบทั้งธนูแล้วก็อาวุธนั่นแหละ
เก็บกล่องอะไรวะกล่องอะไรวะ
เฮ้ยมันใช้มันใช้มันใช้อาวุธไปแล้วมันใช้อาวุธไปแล้ว มันใช้อาวุธไปแล้วเอ้าเอ้าเอ้าใช้บ่อยอย่างวะเอ้า
บอล
กูตาน
อ้าวอ้าว อ้าว
สู้ไปสู้ไปก่อนสู้ไปก่อนเดี๋ยวกูพุ่งไปหา
อ้าวเนี่ย ทำไมกูไม่เกิดอ่ะ
มึงเห็นปะล่ะ มึงเห็นข้างบนปะพระเจ้ามาแล้ว
มา
ตูมลง lander hero landing ตูมอุ้ยไอสัตว์
ฮีโร่เลน ฮีโร่เลนดิ้ง
hero landing แล้วกูไม่มีอาวุธ กูไม่มีอาวุธเอามาแล้วมาแล้วอาวุธมาแล้ว เฮ้ยยังไงเข้าไปเอากล้องเข้าไปเอากล้องเข้าไปเอากล้อง
โอ้ ย
เข้ามาเอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เออมาชนกล่องได้ได้ได้ตุ๊กตาวะ
เฮ้ยได้สองร้อยสิบแล้ว
เออมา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 เออแล้วก็มาไล่ฟันในพวกนี้ไล่ฟันในพวกนี้
ได้ดาบได้ดาบได้ดาบ
ขับไอรอนแมน เตะตุ้ม อืมกระทืบซ้ำ
เตะหน้ามึง
Rider Kick
เอ้ย
เฮ้ยไอรอนแมน Rider Kick เป็นเหี้ยแล้ว
เอ้ย เอ้ย ลุกขึ้นเออนี่แหละ โหกูแม่งชำนาญจัด
หมุน หมุน ลูกเตะ Rider Kick ชุบ ตุ้ม
ถ้ากูพังขึ้นมานะไอ้เวน
โอ้ยไม่ล้ม ถึงมันไปผังหรอกมันเป็นหุ่นยนต์ของกูเอง
นี่เหรอ
เออเออ แล้วก็ กดลบเก้าอี้ ไม่ได้ว่ะมึงต้องใช้ต้องใช้ ต้องใช้บล็อกเกาของตัวเองอ่ะ
กูนั่งเอ้ยกูจะมาให้มึงเองกูเดี๋ยวกูนั่งกับมึงกูขายมึงเองให้มึงก่อน
นี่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 ลองทำ quest ดีกว่ามา
การขับ การขับในการขับสิบเฮ้ยนี่บล็อกกาวแล้วอ่ะมีบล็อกกาว
เอ้า หืม หืม หืม
ฮะ อะไร
เออนั่ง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 
อ๋อ รู้แล้วได้อ๋อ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 ขอโทษครับกูมีกาวงานแล้วขอโทษครับ
อืมอ่า หมดข้างหมดข้าง
ทำไงวะ เออมีปืนใหญ่ด้วยมันไม่ใช่ปืนใหญ่หรอกลูกลูกระเบิด
เฮ้ย ใช่เลยสัตว์มีปืนใหญ่
เฮ้ยมันเคลื่อนระเบิดแต่กู
ใช่มันจะเคลื่องระเบิดใส่นั่นแหละใช่เลยถ้ามึงถ้ามึงเอาปืนใหญ่มาไว้มึงต้องยิงประตูบ้านเลย
นี่
เลยใช่เลยเป๊ะๆเลยกู reset แป๊บ
โอเคโอเค reset ละ reset ละ reset ละ
เป๊ะๆเลยเป๊ะๆเลยจ้า กูจะ bug ไปไงดีวะเนี่ยคราวนี้ ว่ามันจะไปได้ไงไปได้เว้ยไปได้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  เอาเอาเอาปืนใหญ่ติดหัวเนี่ยไปได้เว้ย
เก้าอี้แล้วนะ อ่ะนั่ง แล้วก็
เนี่ยเดี๋ยวกูยิงให้ไปไปไป
ก็ ด้านบนหัวมึงอะ
เออมา กูลองยิงตัวนู้นดู อุ้ยไอ
ไปเลยพี่ ลาบูน
ลาบู
นี่เห็นหน้าเห็นหน้าลูฟี่แล้วนึกลาบูน
อุ้ยโอเค เรือไททานิกแล้วนะไม่ใช่
ไททานิก นี่มันลูฟี่หลงยุคนี่หว่า มองไม่โดนไหนนะ
เล็งปืนใหญ่ไม่โดนเลยฮัลโหล
ลงเรือเลยก็ได้ไหมลงเรือเลยจอดยิงสู้แม่งเลย
ยังไงประตูเปิดแล้ว
เฮ้ยบ้า
ไปนั่งอย่าเพิ่งกระโดดออกไปเอา jetpack ออกไปเอา jetpack ประตูเปิดดีฮัลโหล
ไม่ใช่ว่ากูจะปิวนะ
ยากชิบหายเลย ภารกิจที่อะไรเนี่ยไปบิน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 ค่อยๆบินค่อยๆบิน มึงเอาไหมยัง
หวังว่าจะไม่โดนหวังว่ากูจะไม่โดนต่อยนะ
บินบินบินสูงๆบินสูงๆเลย
โดนต่อย โดนต่อยนี่เหี้ยเลยนะ
บินสูงๆเลยไม่น่าจะโดนสอยหรอกไอ้สัตว์นะบินไปบ้านที่กูยิงไปเมื่อกี้แหละ
เอ้ยไม่ใช่กูยิงเหรอ
กูยิงโดนกูยิงโดน
ไม่ใช่กูยิงเหรอ
นั่นแหละแล้วก็เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้าน แล้วก็เข้าไปหยิบตุ๊กตาเลย
ได้เร็ว
เออกว่าจะได้เวนเอ้ย
หมดแล้วเหรอแค่นี้อ่ะ
ใช่มีกระตุ๊กตาสามตัว โอ้ยระดับยากเหลือเกิน
ไม่ใช่แต่ละ
หายโย กูยืนเต้นในนี้แล้วกันปิดคลิปมา
ไอ้เหี้ย
มายืนเต้นปิดคลิปในนี้มา
เนี่ยนะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปที่ยากลำบากมากนะฮะเพราะว่าเราทำการทำคลิปนี้เนี่ยมาเกือบถึงชั่วโมงนึงเลย ก็เรื่องคลิปเนี่ยเดี๋ยวอาจจะตัดให้ก็ได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทุกคนจะเป็นรู้สึกไงบ้างนะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามมาถึงจนนี้ครับครับ
ครับบ๊ายบายครับ
แล้ว see you next time ครับ